วิดีทัศน์แนะนำตนเอง นางยุพินโทไข ประกอบการขอรับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยฐานะ ครูชำนาญการ ขอนำเรียนข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาให้เลื่อนวิทยฐานะดังต่อไปนี้ ประวัติส่วนตัว ชื่อนางยุพินโทไข ตำแหน่งครูคศ1อายุ 36 ปี 6 เดือน ภูมิลำเนา อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู เริ่มเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2556 ณ โรงเรียนวัดพระยายัง เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร สถานที่ทำงานปัจจุบัน โรงเรียนสีชมพูศึกษา อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ปี พ.ศ. 2550 จบการศึกษาหลักสูตรวิชาชีพครู คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ปี พ.ศ. 2548 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ปี พ.ศ. 2552 จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากคณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ปี พ.ศ. 2562 ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ในปีที่ขอรับการประเมินดังนี้ งานด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าเป็นครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน และรายวิชาการอ่านร้อยแก้วร้อยกรอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชั่วโมงการสอนรวม 17 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานสารบรรณโรงเรียน ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี และวันหยุดราชการ ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 ผลงานดีเด่นของครูในการปฏิบัติการสอนหรืองานที่รับผิดชอบ ได้รับรางวัลครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2562 สังกัดกรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อ ประเภทสื่อสิ่งประดิษฐ์ ครูผู้สอนระดับชั้นปฐมวัย ผลงานดีเด่นของนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับปฐมวัย กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ เครือข่ายที่ 10 พญาไทราชเทวี ประจำปีการศึกษา 2562 สมรรถนะหลัก สมรรถนะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ให้มีคุณภาพ ถูกต้อง ครบถ้วน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง สมรรถนะที่ 2 การบริการที่ดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการผู้ใช้บริการ สมรรถนะที่ 3 การพัฒนาตนเอง การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามองค์ความรู้ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงวิชาการ และวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเอง และพัฒนางาน สมรรถนะที่ 4 การทำงานเป็นทีม การให้ความร่วมมือช่วยเหลือ สนับสนุน เสริมแรง ให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน การปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น เพื่อแสดงบทบาทผู้นำ ผู้ตาม ได้อย่างเหมาะสม สมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะที่ 5 การออกแบบการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจในการออกแบบการเรียนรู้ ความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ การนำผลการออกแบบการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ สมรรถนะที่ 6 การพัฒนาผู้เรียน ความสามารถในการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกาย สุขภาพจิต การปลูกฝังประชาธิปไตย ความภูมิใจในความเป็นไทย จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้แก่ผู้เรียน สมรรถนะที่ 7 การบริหารจัดการชั้นเรียน ความสามารถในการจัดบรรยากาศ การจัดการเรียนการสอน การจัดข้อมูลสารสนเทศ เอกสารประจำชั้นเรียน ประจำวิชา การกำกับดูแลชั้นเรียน ประจำวิชาต่างๆ